ในการในอุทุมบริกาสูตรท่านบอกว่าอย่างนี้ พระที่จะเจริญกรรมฐานโดยมากพระพุทธเจ้าพูดคำว่าพระก็หมายถึงว่าพระอยู่ข้างหน้า ที่บรรดาฆราวาสอยู่ตัวต่อออกไป ท่านก็ตัดตรงกับพระฆราวาสก็ฟังได้ปฏิบัติได้ ท่านบอกว่าวิธีปฏิบัติกรรมฐานจริงๆอันดับแรกเมื่อกลับจากบิณฑบาตฉันข้าวแล้วหาที่สงัด จะเป็นโคนต้นไม้ก็ได้เป็นบ้านร้างก็ได้ป่าชัดก็ได้ป่าช้าก็ได้ ในกระท่อมก็ได้เป็นที่สงัดกาย หลังจากนั้นอุทุงกายังปณิทายะ ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นไอ้พระอะไรเพิ่งมาเด้อ ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น รวบรวมกำลังใจ ระงับนิวรณ์ห้าประการ คำว่านิวรณ์ห้าประการนี้ต้องระงับก่อนเพื่อน ก่อนที่จะทำกรรมฐานทุกอย่างต้องนึกถึงนิวรณ์ห้าประการก่อน คือว่านิวรณ์ห้าประการในความจริงเราชนะมันไม่ได้ ถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามี พระอนาคามีนะตัดได้แค่สองข้อตัดเด็ดขาด อีกสามข้อจะตัดได้ต่อเมื่อเป็นพระอรหันต์ แต่ได้ว่าในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้าสูงสุดเราก็ใช้วิธีระงับ คำว่าระงับก็โดยไม่นึกถึงมันเลย แต่การที่ไม่นึกถึงมันมันก็อดนึกถึงไม่ได้เป็นของธรรมดา เพราะจิตกับนิวรณ์เนี่ยคบกันมานาน แต่ว่าขณะเริ่มต้นพยายามไม่นึกถึงนิวรณ์ห้าอย่างคือหนึ่งความรักในรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสสัมผัสระหว่างเพศ และรายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป รายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้เวลาที่เราเริ่มต้นกรรมฐานพยายามตัดมันออกไปจากใจ คำว่าตัดออกจากใจมันจะตัดได้แค่แค่ทุกประเดี๋ยวเดียวก็ของธรรมดา อานิวรณ์ที่จะเข้ามาแทรกเราอันดับแรกก็คือนิวรณ์ข้อที่สี่ ที่เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่าน อย่างที่เราตั้งใจว่าจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ร่วมกับคำภาวนา เราจะรู้ได้ชั่วขณะไปเดียวเดียวกำหนดได้ไปเดียวเดียวเดี๋ยวมันก็คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรก ถ้าการเป็นอย่างนี้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เราห้ามมันไม่ได้ ถ้ามีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกพอรู้ตัวว่าจิตฟุ้งซ่านไป เราก็เริ่มต้นใหม่เริ่มรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้รู้คำภาวนา สลับกันไปอย่างนี้ แล้วต่อก่อนเมื่อจิตระงับนิวรณ์แล้วจิตกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตามสมควร หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าทรงแนะนำ เพื่อทำจิตให้ผ่องใสจากอารมณ์ต่างๆก็คือให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ในอุทุมบริกาสูตรท่านใช้เฉพาะเมตตาตัวเดียวไม่ใช่หมายเต็มพรหมวิหารสี่ คือให้มีความรู้สึกทางใจว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก ไม่มีบุคคลคนใด หรือไม่มีสัตว์ตนใดที่เราจะประกาศเป็นศัตรู เราจะเป็นมิตรที่ดีที่ที่พอใจของเธอทั้งหมด ที่ว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีของเขา ถ้าอารมณ์จิตมันยังขุ่นมัวอยู่ก็ยังไม่ต้องภาวนา ตั้งใจแผ่เมตตาจิตไปอย่างนี้ก่อน จนกระทั่งจิตจะสงบ ถ้าไม่ถ้าจิตยังไม่สงบก็คิดว่าการเป็นศัตรูมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ การเป็นศัตรูไม่ใช่ปัจจัยของความสุขคำว่าปัจจัยก็คือเหตุ มันเป็นเหตุของความทุกข์หรือมันเป็นเหตุของของความไม่สบายกายไม่สบายใจ เพราะการเป็นศัตรูกันมีแต่ใจความมีแต่ความขุ่นมัวของจิตจิตไม่ผ่องใส ถ้าไปที่ไหนก็ต้องระวังอันตราย ถ้าต่างคนต่างเป็นมิตรกัน มีแต่เนื้อหน้ามีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันอารมณ์มันก็สดชื่น จิตเป็นสุข และประการที่สองถ้าเราสามารถทำลายศัตรูได้ สมมติว่าเราโกรธจัด เราอยากจะฆ่าคนนี้ให้ตาย ความจริงเราจะฆ่าเขาก็ตายเราไม่ฆ่าเขาก็ตาย ถ้าเราฆ่าเขาได้แล้วเราจะเป็นคนไม่ตายหรือยังไง ในที่สุดเราก็ต้องตายเหมือนกัน ถ้าเราฆ่าคนคนหนึ่งตายญาติของเขามีกี่คนเพื่อนของเขามีกี่คน ต่างคนต่างก็รวมมาเป็นศัตรูกับเรา ก็รวมความว่า ความโกรธความความเป็นศัตรูกันเป็นของไม่ดี เราคิดต่อไว้ว่าความขุ่นความเป็นศัตรูกันมีความขุ่นข้องหมองใจจิตใจเศร้าหมอง ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิริเถทุกติปาติกังขา ก่อนที่เราจะตายถ้าจิตใจเศร้าหมอง เราก็จะไปสู่ทุกขติมีทุกข์เป็นมีนรกเป็นต้น จิตเตอสังคิริเถสุคติปาติกังขาถ้าเวลาก่อนจะตายจิตใจผ่องใส เวลาตายแล้วไปสุคติมีสวรรค์เป็นต้น เราก็คิดว่าชีวิตของเรามีความเป็นอยู่น้อย อายุไม่มากอย่างมากกว่าร้อยปี คำว่าร้อยปีของเรามันอาจจะมากสำหรับเรา แต่ถ้าเราจะไปเทียบกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ได้แค่หนึ่งวันของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถ้าจะไปเทียบกับยามา เราก็ได้แค่ครึ่งวันของชั้นยามา เพราะชั้นยามาในสองร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา ถ้าจะไปเทียบเทียบกับชั้นดุสิต ร้อยปีของเราก็เท่ากับหนึ่งในสี่ แล้วหนึ่งหนึ่งในสี่ของวันของชั้นดุสิต เพราะชั้นดุสิตนั่นสี่ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา รวมความว่าเวลาเกินเวลาร้อยปีของเราเป็นเวลาเล็กน้อย ถ้าเราทำความชั่วในชาตินี้จิตใจเศร้าหมอง ตายจากความเป็นคนต้องไปตกนรก นรกขุมแรกซึ่งมีอายุน้อยที่สุดของเมืองนรกคือสัญชีพนรก สัญชีพนรกที่เก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา แล้วปีหนึ่งมีเดือนมีสิบสามสิบวันแล้วปีหนึ่งมีสิบสองเดือนเหมือนกัน อายุในนรกขุมนี้ห้าร้อยปีนรก ก็รวมความว่าในเมื่อเราสร้างความทุกข์เพราะอาศัยจิตขุ่นมัวเล็กน้อย เป็นศัตรูกับคนบ้างเป็นศัตรูกับสัตว์บ้างฆ่าคนเราก็ลงนรกฆ่าสัตว์ก็ลงนรก ความยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความสดชื่นใจมีมีแต่ความเศร้าหมอง ความเศร้าหมองเป็นอาการของความทุกข์ในชาตินี้ตายไปแล้วก็มีทุกข์หนักกว่านี้ แล้วก็ตัดสินใจใหม่ว่าคิดเราก็คิดถอยหลังว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร คนทุกคนสัตว์ทั้งหมดในโลกเราจะเป็นมิตรที่ดีกับคนสัตว์ในโลกทั้งหมด แต่ว่าในอันดับแรก การแผ่เมตตาจิต ให้เว้นบุคคลที่เป็นศัตรูเสียก่อนพระใจจะเศร้าหมอง ถ้านึกถึงคนที่เป็นศัตรูจิตจะขุ่นมัวเราก็ไม่นึกถึงแล้วนึกถึงแต่คนที่ไม่เป็นศัตรูก่อน ต่อไปถ้าจิตใจเชื่องในอารมณ์นี้ก็สามารถคิดถึงศัตรูได้แผ่เมตตาจิตถึงแก่ศัตรูว่าเราเป็นมิตรที่ดีของเขา ในเมื่อแผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ให้ใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ การรู้ลมให้ใจเข้าใจออกนี่เป็น เป็นเป็นสมาธิ เรียกว่ามีสมาธินานาปานุสติการรู้ลมให้ใจเข้าใจออกเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมากเป็นแม่บทของกรรมฐานอีกสามสามสิบเก้ากอง พระกรรมฐานที่เป็นแม่บทจริงๆมีสี่สิบกองแต่ว่าอานาปานุสติคุมอีกยี่สิบเก้ากอง เมื่อรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกแล้ว หลังจากนั้นให้ทำทิพยญาณให้เกิดขึ้น อุทุมริกาสูตรท่านสอนท่านสอนหลักสูตรวิชาสามโดยตรง ให้สร้างทิพยญาณให้เกิดขึ้น เมื่อทิพยญาณเกิดขึ้นแล้วสามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามใจเราชอบ เราอยากจะเห็นเทวดาหรือนางฟ้าเราก็เห็นได้ชาวสวรรค์ เราจะเห็นชาวพรหมโลกเราก็สามารถเห็นได้ เราจะเห็นสัตว์นรกเห็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็สามารถเห็นได้ ท่านกล่าวไว้ตามบาลีว่าพรหมอยู่ที่ไหน เรานั่งอยู่ตรงนี้เรามองเห็น เราสามารถคุยกับพรหมได้ เทวดาหรือนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เราเห็น เราสามารถคุยกับเทวดาหรือนางฟ้าได้ สัตว์นรกเปรตสุรกายอยู่ที่ไหนเราเห็นเราสามารถคุยกันได้ ก็รวมความว่าทุกอย่าง ที่เราต้องการจะรู้เราต้องการจะเห็นเรารู้ได้เราเห็นได้โดยฉับพลัน แล้วต่อไปจะก็บอกว่าเมื่อมีการคล่องตัวแบบนี้ ต่อไปก็ทำปุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิดขึ้น คำว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณก็หมายถึงการระลึกชาติ ให้ระลึกชาติถอยหลังได้โดยไม่จำกัดชาติสร้างตนให้คล่องแคล่ว หลังจากนั้นทำวิปัสสนาญาณให้เกิด คำว่าวิปัสสนาญาณนี้ก็คือตัวปัญญา ก็มีคนส่วนมากถามว่าจิตเป็นสมาธิแล้ว ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน <coughs> มีที่ซอยสายลมก็ถาม ว่าปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วสมาธิตั้งมั่นแล้วมันจะให้จะเอา ให้เกิดปัญญาจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าถามแบบนี้ก็ตอบไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ เมื่อสมาธิเกิดขึ้น จิตใจระงับจากนิวรณ์ อารมณ์ก็เยือกเย็น กิเลสระงับ เวลานั้นกิเลสในใจเราไม่หลังไม่ฟูไม่ดิ้นรน ระงับตัวมันนอนนิ่ง เมื่อกิเลสนอนนิ่งปัญญาเมื่อจิตเป็นสุขปัญญาก็เกิดเอง ปัญญาที่เกิดเองตัวนี้มันเป็นญาปัญญาปัญญาด้านตัดกิเลส ที่ก็มาย้อนตอนต้นหน่อยพระพุทธเจ้าตรัสไว้แค่นี้ ก็มาย้อนตอนต้นถึงประโยชน์ ว่าการทำทิพยญาณให้เกิดขึ้นมีผลดีกับเรายังไง ความจริงทิพยญาณนี่เป็นเป็นญาณต้นของญาณแปดประการ เมื่อได้ทิพยญาณแล้วญาณต่างๆจะตามมาอีกเจ็ด นั่นคือหนึ่งจุตูปปาติญาณ การรู้การเกิดการตายของสัตว์ นั่นก็หมายความว่าเราเห็นสัตว์หรือเห็นคน เราจะทราบได้ทันทีว่าคนนี้หรือสัตว์ตนนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหน จะมาจากนรกมาจากเปรตจากอสุรกายจากสัตว์เดรัจฉาน หรือมาจากมนุษย์มาจากเทวดามาจากพรหมอันนี้เรารู้ได้ทันทีต้องซักซ้อมให้คล่อง และในการต่อไปถ้าคนได้ข่าวคนตายหรือสัตว์ตาย ถ้าเราอยากจะทราบว่าคนที่ตายคนนี้ตายแล้วไปไหนด้วยกฎของกรรมอะไรเราจะทราบทันที รู้ความสุขและความทุกข์ของเขาอันนี้จุตูปปาติญาณ ถ้าต่อมาก็เป็นเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณในการรู้วาระน้ำจิตน้ำใจของบุคคลอื่น คือคนอื่นนอกจากเราเนี่ยเขาจะมีความสุขเขามีความทุกข์เพราะเหตุอันใดเราจะทราบ เขามีความรู้สึกดีมีความรู้สึกชั่วยังไงเราจะทราบนี่ก็ว่ากันตามกฎธรรมดา ธรรมดาสามัญทั่วไป นี่ต่อไปอีกเราจะรู้ได้ว่าจิตใจของบุคคลนี้ทรงฌานสมาบัติหรือเปล่า เป็นพระอริยเจ้าหรือเปล่าเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหน ตอนนี้การรู้คุณธรรมด้านจิตใจของคนอื่นนี่เราจะต้องได้เสมอเขา ถ้าเราสามารถทรงฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ เราจะดูดูได้แค่ฌานของเรา เราเราได้แค่ไหนรู้แค่นั้นถ้าดูต่อไปจะมืดไม่ทราบกำลังใจของเขา เพราะถ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้า เราจะมองจิตพระอริยเจ้าไม่เห็น ไม่รู้ตามความเป็นจริง ถ้าเราเป็นพระโสดาบันเขาเป็นพระโสดาบันเรารู้ แต่เป็นสีทาคามีมองขึ้นไปไม่เห็น ถ้าเราเป็นพระอรหันต์จะเห็นหมดรู้หมดทุกจุดทุกขั้นตอน ตอนนี้ในเมื่อเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าเป็นหรือไม่เป็นเราอย่าสนใจ เราต้องการรู้จิตใจของคนอื่นเราทำยังไง ต้องการรู้ให้มันไม่ผิดเลย ก็ถามทำจิตใจเราให้เป็นอุเบกขาญาณเสียก่อน ทำจิตใจเป็นสุขไม่คิดหน้าไม่คิดหลังไม่คิดถึงความดีไม่คิดถึงความชั่วของเขาทำใจวางเฉย แล้วถามตรงพระพุทธเจ้าขอดูจิต แค่นี้เราจะรู้จิตใจของเขาทันที ตามที่พูดนี่ยังใช้เวลาช้าแต่เอาจริงๆมันไม่ช้าพอนึกปั๊บมันรู้ปุ๊บ นึกถามปั๊บเห็นปั๊บ จิตใจของคนจิตใจของสัตว์ไม่เป็นเหตุลี้ลับที่คนอื่นจะพึงรู้ได้ นี่เจโตริยานก็ต่อไปก็เป็นปุพเพนิวาสานุญาณระลึกชาติโดยไม่จำกัด ถอยหลังชาติได้ต่อไปอีกอันหนึ่งก็เป็นอตีตังสยาน รู้เหตุการณ์ในอดีตอย่างเมื่อวานนี้ต้องการให้รู้เรื่องราวของพระติสสะ หรือตามบาลีที่แถมว่าปูติคัตติสสะปูติคัตแปลว่าเน่าแปลว่าพระติสสะผู้มีร่างกายเน่า ถ้าเราสามารถรู้ได้เนี่ยเป็นอตีตังสยาน แต่รู้ว่าท่านทำกรรมอะไรไว้ดูกฎของกรรมของท่านที่ท่านทำอย่างนี้เป็นยถากรรมุตายาน คือกฎของกรรมที่ทำให้ท่านมีสุขคือกฎของกรรมที่ทำให้ท่านมีทุกข์ ท่านต้องเจ็บป่วยมีการเน่าทั้งตัวกระดูกแตกทั้งหมด แล้วก็กรรมอันหนึ่งที่ทำให้ท่านเป็นพระอรหันต์ ที่เรารู้กฎของกรรมอย่างนี้เป็นยถากรรมุตายานเป็นญาณตัวที่แปด ต่อไปก็เป็นอนาคตังสยานรู้เหตุการณ์ข้างหน้า อย่างที่เขาไปกรด้านหมอดูอตีตังสยานนี่เป็นการพิสูจน์ประวัติศาสตร์ได้ดีมาก แต่ก็หมายความว่าถ้าไปสถานที่ใด เราอยากจะรู้ว่าที่ตรงนี้เคยปลูกบ้านไหมเคยมีคนอยู่ไหมคนที่อยู่มีความสำคัญยังไง มีความสำคัญแบบกี่รุ่นมีความสามารถแบบไหนรูปร่างหน้าตาแบบไหนเรารู้ได้ทันที นี่เป็นอตีตังสยาน อนาคตังสญาณรู้เหตุการณ์ข้างหน้าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราทราบรู้เรื่องของเรารู้เรื่องคนอื่น เราต่อไปก็เป็นปัจจุปนังสญาณ ปัจจุปนังสญาณก็หมายความรู้ญาณรู้ปัจจุบัน ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือมีความทุกข์เป็นรายการใดมีกิจธุระอะไรทำอะไรอยู่เราทราบได้ อย่างนี้เป็นปัจจุปัจจุปนังสญาณ ต่อไปก็เป็นยถากมุตายาน นี่ทิพยานอันเดียวเราสร้างญาณทั้งหมดแปดอย่างด้วยกัน ทั้งตัวเองด้วย ยถากมุตายานก็หมายความว่าไอ้ความสุขหรือความทุกข์ที่มันมีกับเรา แล้วมีกับคนอื่นทั้งหมด ใครก็ตามถ้าเราต้องการเห็นเขามีความทุกข์อยากจะทราบว่าไอ้ความทุกข์ที่บันดาลเขาอยู่เวลานี้ เขาทำกรรมอะไรไว้ในชาติก่อน เราจะเห็นภาพนั้นทีๆไอ้การรู้นั้นเป็นการเห็นภาพในตัวเสร็จนะ อย่างนี้ได้ยถากมุตายานนึกความทุกข์ที่มาเกิดกับเราก็ดีความสุขที่เกิดกับเราก็ดี ความทุกข์ที่เกิดกับเรามีอะไรบ้าง มาทำไมเราจะมีทุกข์ อย่างฉันเนี่ยเป็นคนพูดป่วยตลอดชาติ วันป่วยทุกวัน ถ้าอยากจะรู้แต่นี่การป่วยที่มันก็เหมือนกันทุกคนโทษทางเดียวกันนั่นคือปาณาติบาต การป่วยไข้ไม่สบายทำให้ร่างกายไม่ปกตินี่มันโทษปาณาติบาตตัวเดียว ถ้าเราจะตอบว่าคนที่ป่วยไข้ไม่สบายมีโทษปาณาติบาตนี่มันของไม่ยาก แต่ว่าปาณาติบาตทำอะไรมา อันนี้เป็นยถากมุตายานต้องเห็นภาพชัดว่าเขาทำอะไรมา รวมความว่าการฝึกทิพยานให้เกิดขึ้น ถ้าเราฝึกได้คล่องตัวจริงๆก็สามารถจะรู้ได้แปดอย่างตามที่กล่าวมาแล้วนี่ ถ้ารู้ได้แปดอย่างนี้มันเป็นทั้งวิชาสามและอภิญญาด้วยนะ แต่ว่าเท่าที่เราฝึกกันอยู่นี่เป็นวิชาสามกับอภิญญาร่วมกัน ว่าการรู้จริงๆการเห็นชัดๆเป็นว่าเป็นภาระของวิชาสาม แต่การเคลื่อนเข้าไปสู่ไปหาเขานั่นเป็นอภิญญา อย่างที่ขณะเรานั่งอยู่ตรงนี้เรารู้อะไรต่ออะไรได้เป็นวิชาสาม สมมติว่าเราจะไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พอเคลื่อนไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ดาวดึงส์อันนี้เป็นตัวอภิญญา การเคลื่อนออกไปสู่ที่ต่างๆเป็นอภิญญา ฉะนั้นจะถือว่าการฝึกของเราก็มีผลสองอย่างคือวิชาสามร่วมอภิญญา แต่นี้การฝึกของบรรดาท่านพุทธบริษัท อันดับแรก ก็พยายามระงับนิวรณ์ห้าประการนั่นอย่าลืมลืมไม่ได้นะ นิวรณ์เนี่ยความจริงไม่น่าจะระงับเฉพาะเวลาที่มานั่งกรรมฐาน ไอ้เวลาที่เรามานั่งเนี่ยเรามาฝึกระงับ เมื่อระงับได้แล้วต้องติดตามไประงับที่เราอยู่ด้วยที่เราทำงานก็ดีเรากินข้าวกินปลาก็ดีถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ตาม เราคุยก็ตามอันนี้ต้องระงับนิวรณ์ด้วยฝึกการระงับ ระงับนิวรณ์ตัวนั้นระงับอะไรตัวที่สำคัญที่สุดคือนิวรณ์ตัวที่ตัวที่สองคืออารมณ์ไม่พอใจ ความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสเพศสำหรับ สัมผัสระหว่างเพศก็ตาม คิดว่ามันเป็นอนิจจังมีสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์อนัตตาในสุดมันก็พังเหมือนกัน อารมณ์ที่ไม่พอใจเกิดขึ้นเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ได้เกิดความสุขไม่ควรจะมีเป็นทำให้จิตใจสมองอย่างนี้เป็นต้น บางทีเราก็หลงกลกำลังมันยังสูงอยู่ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อนิวรณ์เกิดขึ้นมาแล้วต่อไปรู้สึกตัวก็หาทางระงับหาทางตัด ว่าภายในไม่ช้าร่างกายของเรานี้ก็จะต้องตายแล้วอย่างพระติสสะท่านฟัง ว่าร่างกายนี้ต่อเมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้วคือไปปราดมันวิญญาณออกจากร่าง เขาก็จะนำไปทอดทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ใช้อะไรไม่ได้ไม่ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อวิญญาณออกจากร่างร่างกายไปถ้าเราโกรธคนอื่นแล้วโกรธร่างกาย ในอาการที่โกรธก็เป็นร่างกายเขาไปโกรธเขาจิตใจมันอยู่ในร่างกาย อาการโกรธเป็นของไม่ดีในเมื่อร่างกายมันตายแล้วจิตใจไปไหนถ้าโกรธ มันก็ไปอบายภูมิเป็นของไม่ดีนักนิวรณ์นี้ต้องระงับ และรายการที่สองก่อนเมื่อระงับนิวรณ์ได้พอสมควร นึกถึงภาสิทธิอจิรังวัตยังกายโย ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำพระท่านติสสะอันนี้ง่ายมาก เป็นวิปัสสนาญาณที่สูงสุด เป็นจุดของพระอรหันต์ คือว่าอีกท่านบอกอีกไม่นานหนอ ร่างกายนี้ก็จะไปวิญญาณจะไปปาดแล้วไปปราดแล้ว ชาวบ้านเขาก็อย่าทอดทิ้งไปเขาไม่ต้องการเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ก็นั่งดูร่างกายของเรา ว่ามันไม่ช้ามันก็ตายคนที่เกิดก่อนเราตายไปก่อนเราก็เยอะ คนที่เกิดพร้อมเราตายไปก่อนเราก็เยอะ คนที่เกิดที่หลังเราตายไปไปก่อนเราก็เยอะเราไม่ช้าเราก็ตาย เมื่อคิดอย่างนี้แล้วอารมณ์ใจของเขาสลดจากกิเลส หลังจากนั้นก็ฝึกใจตั้งใจภาวนาตามที่ครูแนะนำ อันดับแรกกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนให้ใจเข้า ให้ใจเข้ารู้ให้ใจออกรู้ สำหรับในการฝึกวันนี้ก็ใช้คำภาวนาว่านะมะพะเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกพาทะ คนเก่าไม่หนักสำหรับคนใหม่ คนใหม่เวลาที่ครูเขาแนะนำให้แนะนำว่าให้ภาวนา เวลาที่ภาวนาก็ดีรู้ลมให้ใจเขาออกก็ตาม คือให้ใจเข้านึกว่านะมะใจออกนึกพาทะตอนนี้นะทุกคน จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด เพราะความเป็นทิพย์ของจิตยังไม่เกิดตอนนี้นี่คำคำว่าทิพย์ทิพย์คุยาน คำว่าทิพย์คุยานนี้ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ คือว่ามันแค่มีจิตเป็นทิพย์ คำว่าจิตเป็นทิพย์ก็หมายความในว่าจิตว่างจากกิเลสช่วงเวลานิดหน่อยความเป็นทิพย์มันก็เกิด นี่คำว่าจิตเป็นทิพย์เราก็ใช้ลูกตาไม่ได้เพราะตาไม่ใช่ตาทิพย์ พวกตาทิพย์จะต้องเป็นเทวดาหรือพรหมนางฟ้าร่างกายที่เป็นทิพย์ตาก็เป็นทิพย์ เรามีร่างกายเป็นเนื้อมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้ต้องมีใจเป็นทิพย์ ใจเป็นทิพย์การรู้การเห็นทุกอย่างต้องรู้ทางใจ อาศัยความรู้สึกครั้งแรก เมื่อภาวนาภาวนาอยู่แล้วภาวนารู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกขณะใดรู้คำภาวนา เวลานั้นจิตว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์เป็นทิพย์ก็เกิดความรู้สึกแรกปั๊บจะถูกต้องเสมอเพราะความเป็นทิพย์ แต่ว่าถ้าเกิดสงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่จะตกเป็นทาสของนิวรณ์ตัวที่ห้าจิตเฝือ จะตอบไม่ถูก ฉะนั้นถ้าเวลาที่ครูเขาถาม ว่าครูก็ให้ภาวนาแล้วไม่เห็นว่าอารมณ์เป็นทิพย์พอสมควร เขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่ข้างหน้าบ้าง พอเขาถามปั๊บมีความรู้สึกปั๊บตอบทันทีอย่ากลัวผิด ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกส่วนใหญ่จะไม่ผิดจะถูก เพราะเราถือว่าเรากำลังฝึก แต่ก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นวงอาจจะเห็นไม่เสมอกันให้ตอบตามความรู้สึกของตัวเองเพราะเทวดาหรือพรหมพระอริยเจ้า นางฟ้าท่านมากันมาก ต่างคนต่างก็อาจจะเห็นคนละคนก็ได้ คือท่านถามว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นแต่งตัวสีอะไรให้ตอบตามความรู้สึกก็ตามนี้นะ ตอนนี้ไปขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจนมัสการพระและก็สมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน